สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมออ้วนของเรานะคะ จะมาสาธิตวิธีการปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์
มาดูรูปหน้าของน้องเขานะครับ หน้าหน้าตรงนะครับ หน้าตรงเราจะเห็นว่านะครับ ถ้าลากเส้นจากด้านหน้าผากมาลงด้านข้าง เห็นตรงนี้บุ๋มไปนิดนึงนะครับ ขมับน้องเขาตอบ แล้วก็โหนกแก้มน้องค่อนข้างเด่นนะครับ แล้วก็ใต้โหนกแก้มน้องเขาก็จะต่อไปนิดนึง ส่วนกลางแนวกรามนี่เรียวขึ้นแล้วนะครับ คือ เมื่อสักเดือนที่แล้วเนาะแอนนี่เนาะหมอฉีดลดกรามให้แอนนี่ไปนะครับ ส่วนนี้แล้วก็ตอนที่ฉีดเนี่ยหมอพยายามเอาลดให้น้อยเพราะแอนนี่เขาโหนกแก้มเด่นนี่ขนาดเราลดน้อยเห็นไหมครับพอกรามเล็กลง ก็ยังมีผลทำให้โหนกแก้ม ตรงนี้ดูเด่นขึ้นมาเพราะ ส่วนนี้ดูตอบมากขึ้นนะครับ และอีกข้างหนึ่งของน้องเขานะครับ ข้างนี้ก็จะ ขมับตอบเหมือนกันโหนกแก้มก็เด่นแต่ไม่มาก แล้วตรงนี้ก็ตอบนิดหน่อยนะแนวกรามก็ดูเหลวขึ้นนะครับ แล้วก็พอมามองด้าน ข้างล่างตรงคาง น้องเขามีคางนะครับ แต่ว่าในส่วนคางมันตัดไป แล้วก็มีรอยบุ๋มตรงกลางนะครับ แล้วก็ พอมองด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพด้านข้างกัน ด้านข้างของน้องเขาเนี่ยตรงคางเนี่ยเห็นไหมครับ ที่เมื่อกี้ที่บอกตัดไปนิดนึงเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่มี volume นะไม่มีมิติเท่าไหร่ เราต้องเติมฟิลเลอร์ส่วนนี้เข้าไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงคือจมูกนะครับจมูกเนี่ยน้องเขามีกระดูกตรงกลางเนี่ยคือเขามีดั้งโด่งนะครับและกระดูกตรงกลางจะหนุนขึ้นมาสูง และตรงปลายยกตามได้ไม่มากเราก็จะเติมฟิลเลอร์ส่วนนี้นะครับตรงกลางแค่ตรงกลางนะครับ จากส่วนนี้มาถึงตรงปลายนิดเดียวนะครับ นิดเดียว แล้วก็ด้วยว่าน้องเขาเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อข้างๆจมูกตรงนี้ที่ค่อนข้างนูนนะครับที่หมอชี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเติมมากไม่ได้เติมมากไปจมูกก็จะโตเป็นจมูกหมูแล้วก็ไม่สวยนะครับ แล้วก็ตรงที่แก้มเห็นว่าพอมองด้านข้างแก้มนะครับ เหมือนส่วนนี้ของน้องเขาจะตอบไปนิดนึง ถ้าเรามี ถ้าเรามีอะไรสักอย่างทำให้ตรงนี้ขึ้นมาหน่อย ก็จะดูหวานขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมฟิลเลอร์ส่วนนี้ไปอีกนิดนึงด้วยนะครับ เพื่อให้หน้าเขาน้องมีมิติมากขึ้น
เรามาเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำ
อันนี้เป็นการฉีดยาชานะครับ ฉีดนิดเดียวครับ ไม่ได้ฉีดเยอะมาก แค่เห็นไหมฉีดน้อยมากนะครับ แค่เป็นตำแหน่งที่จะ ใช้เข็มมีคมเจาะเข้าไปนะครับ เพราะว่าในการฉีดฟิลเลอร์ของน้องเขาเนี่ยหมอจะใช้เป็นเทคนิคแบบเข็มไม่มีคมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการเติมบริเวณแก้มของน้องนางแบบนะคะ ที่ตอบ
ตอนที่ซ้ออาจจะรู้สึกเหมือนมันน่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าเข็มที่ใช้อย่างที่หมอ เรียนให้ทราบแต่แรกคือเป็นเข็มที่ไม่มีคมนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยเจ็บนะ แล้วก็เวลาก่อนทำหมอก็จะฉีดยาชาลงไปนิดนึงเพื่อให้ จังหวะที่หมอใส่เข็มเข้าไปแล้วน้องเขาไม่เจ็บ แล้วก็ต้องมีการปั้นนะครับ ให้ฟิลเลอร์อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ หลายคนจะบอกว่าฉีดไม่เจ็บแต่นวดอะเจ็บกว่านะครับ ข้างนี้หมอใส่ประมาณซีซีกว่านะครับ สำหรับตรงแก้มตอบ เพราะว่าข้างนี้ของน้องเขาตอบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ฟิลเลอร์ที่ใส่หลายคนจะถามหมอว่าใส่แล้วหน้ามันจะบานไหมนะครับ ก็ ไม่บานครับ แต่หมอให้ดูตอนหน้าตรงเห็นไหมครับ ลองดูหน้าตรง เห็นว่ามันไม่ได้บานออกมามากกว่าโหนกแก้มที่นูน เราใส่แค่ให้มันไล่ระดับนะครับ เวลาเราวาดรูปมันก็จะโค้งมาแล้วมาถึงโหนกแก้มก็โค้งที่สุด แล้วก็ค่อยๆต่ำลงมาโดยที่ไม่ต้องบุ๋มนะครับ แล้วก็ต้องไม่นูนมากกว่าข้างล่างด้วย มันก็จะไล่ระดับทำให้รูปหน้าสวยขึ้นนะครับ อย่างที่ แจ้งตอนแรกนะครับของน้องเขาเนี่ยเราจะไม่เติมคางเยอะนะครับ เราแค่ทำให้ดูมีมิติขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าง่ายนะครับ หลายๆคนนะครับมีคางอยู่แล้วแต่จะมีปัญหาเช่นเดียวกับของน้องเขาก็สามารถที่จะเติมให้ดูมีมิติขึ้นมาได้ โอเค นางแบบของเราเก่งมากนะครับ โอเค เย็บ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา เติมปลายจมูกก่อนนิดนึง แล้วเราก็จะแต่งนะครับ ตรงลูกส้มให้ดูมิตินะครับ โอเคนะครับ นี้เราก็เติมปลายจมูกด้านสันตอนตำแหน่งที่มาร์กเอาไว้นะครับ นิดเดียวครับนะ อืม อันนี้เป็นมุมด้านข้างหลังจากฉีดจมูกนะครับ เมื่อกี้นี้ที่เติมคือเราเติมเฉพาะส่วนที่ต่อจากกระดูกนี่เป็นกระดูกของน้องเขานะครับ นี่คือส่วนที่ต่อมามาถึงแค่เราเติมแค่แนวตรงนี้ เหตุผลเพราะว่าน้องก็มีกล้ามเนื้อของปีกจมูกที่ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีแบบนี้ถ้าเติมเยอะจมูกก็จะอ้วนเป็นเหมือนจมูกหมูไม่สวยมันเราก็จะเติมแค่ไล่ตรงสันอย่างเดียวนะครับ ให้ดูเป็นธรรมชาติ ก็จะ มองด้านข้างจะได้ curve สวยขึ้นนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเติมลูกส้มนิดนึงนะครับ ให้ดูมีมิติขึ้นนะครับ ไม่เติมเยอะนะ เติมในเคสของน้องนี่จะเติมนิดเดียวจริงๆ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าบริเวณตรงใต้ตาส่วนนี้นะครับ ดูอิ่มขึ้นมาแล้วก็เทียบอีกข้างหนึ่งนะครับ เห็นว่าหน้าน้องก็จะดูดูมีเสน่ห์ดูหวานขึ้นทันทีนะ ข้างนี้ไม่ทำ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำอีกข้างหนึ่งก็ถือว่าเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเติมขมับไป หนึ่ง ซีซี เป็นฟิลเลอร์โมเลกุลเล็กนะครับ เพื่อให้ไม่กดขมับและไม่รู้สึกปวดศีรษะ แล้วก็เราเติมใต้โหนกแก้มเป็นฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่นะครับ จะอยู่ได้นานหน่อยนึงนะครับ ส่วนส่วนนี้ใช้ไปซีซีครึ่งนะครับ เพราะข้างนี้ตอบมาก แล้วก็บริเวณคางเนี่ย อย่างที่เรียนตอนแรกคือน้องเขามีคางอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเติมคางให้โค้งมนขึ้น แล้วก็หมอก็เพิ่ม volume ด้านหน้าตรงนี้นิดนึงให้ดูมีมิติจะได้ดูหวานขึ้นนะครับแล้วก็บริเวณใต้ตาส่วนนี้เราใช้ฟิลเลอร์ประมาณข้างละ ศูนย์จุดสาม ซีซี ถือว่าน้อยมากนะครับ ส่วนปลายจมูกที่ดูโด่งมากๆเนี่ยเราใช้ฟิลเลอร์น้อยมากครับ แค่ ศูนย์จุดสอง ซีซี เหตุผลเพราะน้องเขามีกล้ามเนื้อมัดนี้ที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าเติมมากปลายจมูกจะอ้วนกลมนะไม่ไม่สวยนะครับ พอมองด้านข้างนะครับเอียงนิดนึงค่ะ เห็นไหมครับ พอมองด้านข้างเห็นว่าจมูกน้องเขา ได้รูปทรงมากขึ้นดูโด่งมากขึ้นนะครับ แล้วเป็นธรรมชาตินะครับ โอเคนางแบบยิ้มหวานนิดนึง